สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เราจะมาพบกับการทำงานในเกาหลีนะคะ วันนี้มีออเดอร์จะสั่งดอกไม้นะคะ 100 ถาดสีแดง ตัวนี้ชื่อว่าดอกนารีนะคะ จะมีสีแดง ส่วนตัวนี้คือสีเหลือง ก็จะมีป้ายบอกนะคะว่าถ้าโตขึ้นแล้วดอกจะเป็นยังไง สีจะเป็นยังไง สีเหลืองค่ะ ตัวนี้ 75 ถาด ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ สีส้ม นาลีเหมือนกันค่ะ นาลีหรือดอกแพคครับ อีกชื่อหนึ่งก็ดอกลิลลี่บ้านเราเองนะคะ ตัวนี้ก็ 75 ถาดเหมือนกันค่ะ ออกมาขนตั้งแต่ 6:30นะคะ รถจะมารับ 7 โมงกว่าๆเดี๋ยวดูรถนะคะ เราจะมีรถขนส่งค่ะ นี่จะเป็นรถนะคะ เดี๋ยวเราไปขนดอกไม้กันค่ะ ไปแล้วนะคะรถดอกไม้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าดอกไม้ที่เราจัดเอาไว้แล้วมีเยอะขนาดไหน การทำงานในเกาหลีก็จะประมาณนี้นะคะ เถ้าแก่ไม่อยู่ค่ะ ไปรับคนงาน นี่คือข้างหน้านะคะ ดอกไม้ที่เราจัดมาไว้ ประมาณ100กว่าถาด สามสีผสมกัน เยอะมากค่ะ มีรถสองคันนะคะ วันนี้มารับ ไปแล้วค่ะ รถไปรับดอกไม้อีกแล้วค่ะ